โอ้โหค่อยๆนะค่อยๆนะ
ใครเขาขึ้นทางนี้ลูก
ค่อยๆนะมาทางนี้พี่เพชรน้องเพชรมา
เพชรใครเขาขึ้นทางนี้ไปขึ้นทางโน้นไปขึ้นทางบันไดโน้นไปไปไป ไปเลย พลอยลงทางนี้
เอ้ยเอ้ยลงทางนี้ไม่ได้
ลงเลย ลงพี่พลอยไม่กล้า ไปเอง
<laughs>
พลอยผมว่า พี่พลอย ไม่ต้องกลัวตาอยู่นี่
ล้างหนาลง <laughs> เออยาวอ่ะเออ
กลัวอะไร
เขาจะกลัวดิ
ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยดูเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ นู่น เอิ้นบ๊ายบาย เออบายบายเครื่องบิน เครื่องบิน เฮิ่นเฮิ่นเฮิ่นไปหาพี่ เออเออไปเอิ้นอ้ายมาเล่น เออมาไหมคะ มาไหมลูกมา มากับน้องเลย มากับน้องพลอยเร็วน้องพลอย มา เจ้าแขน เออไม่ไป โอ้พี่ไม่ไปค่ะลูกพี่ไม่ไป <laughs> กี่โห ฮึดปะ พุ่นขี้ทิ้งซาพุ่น ให้ขี้ทิ้งซาเลย ฮะ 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 มามา มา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 
ตามจะจับทุก
โอเค แล้วยายตั้งกล้องไว้ก่อนนะ ตั้งกล้องไว้ก่อนนะ นี่นี่ นี่นี่ มาขี่กับยายเร็วเร็วเร็ว ฮะ หายดีหรือยัง
เป็นไข้อยู่ด้วย
ว่าสบายงอแงเลยหน่อย พุ่นโอ้เก่งแท้พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้มาลงทางนี้
ตัวหอมแข็ง
นี่นี่นี่ มามามา เอินไอเรา
ตกมาพอดี
แต่กูเอินไอ
จับดีๆแล้วลูก
ค่อยๆลงเด้อค่อยๆนั่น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  จับข้างนึง จะไปจับของข้างมือเจ้าของสันๆน่ะ เออ พูดนอกไปหรอ เดี๋ยวลองกระโดดลงนี่ กระโดดมา เอาลงอย่างที่ลงอย่างนี้นี่ ปล่อยมือปล่อยมือ น่าเห็นไหม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆน่าโอ้ยเก่งจังเลย เอาขี่ ยายเอาขี่ เอาขี่คนละอัน จึ๊บ เอาจับมือเอามือจับนี่ จับแล้วนะ มาอีกแล้ว เครื่องบินมาอีกแล้ว ว้าว ให้ยายขี่ด้วยไหม ยายขี่ด้วยอ่ะลงไป ลงไป ยายขี่ด้วย มา มาขี่ด้วยกัน จับตรงนี้ นี่ แล้วนะ
พี่เพชรจับ ไม่นี่นะ
เอ เอ เออ จ๋าจ๋าพี่จ๋า พี่มาเล่นกับน้องเร็ว พี่จ๋าพี่ไปแล้ว พี่ไปแล้ว พี่ไปแล้ว น้องแก้วไปไหน
เอาขึ้นอยู่ดีเนาะ
ฮะ
นี่ออกดีเนาะ ไม่ใช่
ที่แรกก็ฝ่าเหลี่ยมว่านสิตกเลยบ่พากันมาตะเวนเนาะ
นี่ก็เดี๋ยวมันจะยัง หน้าบ้านของเราติดกัน มัน
มันอยู่ใกล้มันแพงอยู่แล้วแหละ
ติดขึ้น อยู่ติด
ก็หาหกเนาะ
แต่มันแคบนั่นแหละบ้านหลังเล็กนะ สองหลังจะเท่าบ้านเราเลย
ไปแล้วไม่เอาแล้วอย่าไปเล่นไป ไปเลย จ้ะอ่ะฮะ
ตากี่เด้อตากี่